เออ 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 แม่จ้าแม่แม่แม่ เฝ้าเลง เลี้ยว แม่ คนเดียวเลี้ยงลูกหลายคน ได้ ลูกหลายคน เกิดมาหน้าแปลก ใจ เลี้ยงไม่ได้แม่คนเดียวไม่เลี้ยว แล
คนที่ท่านรักบุตรสุดสาบซึ้ง ว่าคนที่ท่านรักบุตรสุดสาบซึ้ง หญิงคนหนึ่งนั้นหรือชื่อว่าแม่ จำกันได้ไหมนอเออมอสละแอมีไหมเอกใช่แน่แม่ของเรา
แหมมันแน่จริงๆนี่เสียแรงที่ได้บวชมาตั้งแต่เด็กๆสะกดคำว่าแม่ถูกเป๊ะเลยอะ
อะไรอ่ะ อย่างนั้นเจ้าพ่อ
แม่คำเดียวจำง่ายยิ่งชายรู้ชื่อคุณหูแม่แก่แม่ของเขา คนที่รักเราแน่แม่ของเรา เป็นแม่เก่าคนเดิมเริ่มเกิดมา
ใครที่ว่ารักเรา ไม่เท่าแม่
สงสัยจะรักแม่เหลือเกินนะเธอเนี่ยนะ
ผมเอื้อนพ่อ
อ๋อเหรอ
เลียนแบ พ่อนี่แหละ
นึกว่าหลงแม่รักแม่จนซะเหลือเกินเดียว
ใครที่ว่ารักเรา ไม่เท่าแม่เป่าเหลียวแลสารพัดตัด ปัญหา ปากว่าเกลียดใจสมเพศเวทนา เลี้ยงลูกมาจนโตโอพระคุณ
ลูกผู้หญิงควรเถิดไว้ใส่เนื้อห่วง เออ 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 ลูกผู้หญิงควรเถิดไว้ใส่เนื้อหัวอย่าลงผัวลืมแม่ แกจะวุ่น ลูกผู้ชายทำชนะ จะได้บุญ บวชแทนคุณที่เลี้ยงมาค่าน้ำ นม โอ้โหทศพลเอ้ย
อะไรแล้วพ่อ
เมื่อวานนี้
เป็นยังไง
ที่เพชรบุรีไปร้องกลอนนี้แหละ
อ้าว ทำไม
ไม่มีนาคร้องเป็นวักเป็นเวรร้องไม่หยุด
ร้องให้เนี่ยนะ
เออ
คงจะซึ้งเสียงพ่อละสิ
เปล่าว่าถามเขาแล้ว
เป็นไง
ตะคิวกิน
โอ้ นึกว่าซึ้ง
ถึงว่าเราก็นึกว่าเราร้องตี ที่ไหนได้
แต่นี่พ่อ
ว่าไง
งานบวชเนี่ยทำไมเขากล่าวแต่พระคุณแม่พระคุณแม่
อ่า
พระคุณพ่อไม่มีมั่งอ่ะ
แล้วไงอ่ะ
อ้าวพ่อนี่เหนื่อยนะเนี่ย
เหนื่อยยังไงอ่ะ
กว่าจะไปหาเงินหาทองมาเลี้ยงดูลูกเต้า
โอ
ลำบากเหนื่อย
้ โอ้ ก็หมายความว่า
ความ
อ๋อเหรอ
ยิ่งหนีสัตว์ปีกอยู่
โอ้ กลัวหวัดนก
พวกใครวัดนก
อ้าวถ้าอย่างนั้นจัดให้
จัดให้เลยนะ
ด้นกันสดสด
เอาสดๆเลย
เอาสดสดเลย
พอโดนสดผมโดนเขาซ้ายได้ไหม
เฮ้ยคนละเรื่องกันเอาดนตรี
โฟเอสอีกแล้วครับท่าน
อ๋อเหรอ
แน่ พ่อครับพ่อพ่อ พ่อ พ่อพ่อครับพ่อพ่อ ยพ่อพ่อ
ทำไม พ่อก็นั่งอยู่เนี่ยเรียกทำไมเนี่ย
ไม่ได้เรียกพ่อนี้
เอาแล้วไง
จะกล่าวเทิดทูนพระคุณพ่อทั่วไป
อ๋อเหรอ
จ้า
เออเออว่าไปว่าไปงั้นว่าไป
ลูกซาบซึ้งจริงหนอพระคุณพ่อนี้ลูกได้เกิดเป็นกายชายชาตรีเป็นลูกของพ่อนี้สุดดีใจ
พ่อดูแลเลี้ยงแม่ และเลี้ยงลูกอยู่เป็นสุขน้องพี่ไม่หนีหายทำงานหนักมากล้นพ่อทนไป หามาให้ลูกนี้ไม่ กินกัน
ตั้งแต่เล็กจนใหญ่ได้จดจำผู้สูงล้ำนั่นแหละนอ คือพ่อฉัน ไม่มีพ่อเชื่อเถิดเกิดอย่างไรกัน ส่วนสำคัญนั้นนอคือพ่อเรา
พระคุณพ่อนั้นนะเหมือนฟ้ากว้าง ทำทุกอย่างให้ลูกสุขเหมือนเขา เงินไม่พอพ่อไปกู้สู้ดอกเอา หวังให้เราผู้เป็นลูกสุขสบาย
ยามป่วยไข้พาไปส่งยังโรงหมอไม่ย่อท้อเลยนะค่าใช้จ่ายหวังให้พ่อบุญปลูก โอ้ลูกชายสุขสบายหายป่วยไม่มวยมอน
พ่อถนอมกล่อมเกลี้ยงช่วยเลี้ยงลูกจะผิดถูกไปบ้างพ่อสั่งสอนหวังให้ลูกหญิงชายได้ทาวรจะเหนื่อยอ่อนเพียงใดไม่บ่นเล
ส่งให้ลูกเหล่าเรียนเพียรศึกษา
ย
หาเงินมาเลี้ยงดู ไม่อยู่เฉยรักลูกเมียเสียสละ ไม่รักเลยโอ้พ่อเอ๋ยพ่อพ่อขอบูชา
ไม่มีใครดอกหนอ เหมือนพ่อเรา จะมีใครไหนเล่าเฝ้าห่วงหา อยากให้โลกได้ดีมีปัญญาลูกก้าวหน้าเมื่อไรดีใจจัง
เมื่อครบบวชควรบวช กันเถิดน้องเอ๋ยนางเอ๋ย ย เมื่อครบบวชควรบวชกันเถิดหนออย่าให้พ่อนั่งคิด แล้วผิดหวัง พ่อนั้นทนลำบากมามากจัง พ่อมุ่งหวังสะพายบาทผาดบาเดิน
ลูกหญิงชายใครนอรักพ่อแม่ไม่ย่ำแย่ยากจนคนสรรเสริญคอยดูแลตอบสนองต้องเจริญไม่ล่วงเกินพระคุณพ่อก่อเกิด ตาย เออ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 